แบบปิ้งวิธีกินกะ สิลอกหนังเพิ่นออกก่อนเนาะค่ะ นี่ค่ะ สิลอกหนังเพิ่นออกก่อนกะสิกินแต่เนื้อขาวๆข้างในเนาะ สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับเล็กซ่าส์พาจ๊วดคือเก่าเนาะค่ะ มาค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้มากินปิ้งปลาตำบักถั่วเนาะจ้ะ ปลาที่ไปหามาได้เมื่อวานนี้เด้อจ้ะ มีทั้งแบบปิ้งกับแบบทอดนำเนาะค่ะ มาแบบสองแบบเลยเนาะค่ะ ปลา แบบปิ้งก็หอมๆค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้แบบปิ้งเด้อค่ะ ผู้ใดมักแบบปิ้งเนาะค่ะ ผู้ใดมักแบบทอด ก็มีเบิดเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ มาเด้อจ้ะ กินข้าวกับเล็กค่ะ ป๊าด หิวข้าวค่ะพี่น้องค่ะ อากาศก็ฮ้อนฮ้อน ตำบักถั่วค่ะ ตำบักถั่วแบบนัวปลาแดกแฮงค่ะ ตวงๆ แบบทอด กรอบค่ะ มันพร้อม ปลากำลังมันเด้อค่ะช่วงนี้ แบบทอดมันกรอบๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ กินได้เบิดโตเลย แซ่บค่ะ แบบเล็กมักแบบทอดเนาะค่ะ มันกรอบๆ กินได้หมด อันนี้แบบปิ้งค่ะพี่น้อง แบบปิ้งวิธีกินกะสิลอกหนังเพิ่นออกก่อนเนาะค่ะ นี่ค่ะ สิลอกหนังเพิ่นออกก่อนกะสิกินแต่เนื้อขาวๆข้างในเนาะ แบบปิ้งสิหอมค่ะ จะหอมๆนุ่มๆนะคะ เนื้อเพิ่นสิหอมนุ่มนะคะ แบบปิ้ง แบบใดก็แซ่บค่ะ ช่วงนี้ปลามันค่ะ ปลากำลังมันเลย ใส่กับตำบักถั่วเผ็ดๆค่ะ พี่ๆบางคนเพิ่นก็ถามเนาะค่ะ น้องเล็กคือหาปลาเป็นว่าซั่น บ้านอยู่ติดริมโขงค่ะพี่น้องคะ มันต้องหาให้เป็นเนาะจ้ะ หัวเพิ่นเนาะค่ะ แบบทอด กรอบๆเลย กินได้หมดเลยค่ะพี่น้องค่ะ บ่มีก้างเนาะค่ะ เพิ่นกรอบแล้ว ได้แคลเซียมนำค่ะ แบบนี้ แบบทอด บ้านอยู่ติดโขงค่ะ อยู่แต่น้อยเฒ่าใหญ่ เห็นเพิ่นหาปลาอยู่คุมื้อเนาะค่ะพี่น้องคะ วิถีชีวิตเนาะค่ะ เพิ่นสิหาปลาย่างมองค่ะ ก็เลยหาเป็นเนาะจ้ะ เล็กก็บ่ได้เก่งดอกค่ะพี่น้องคะ แต่ว่าคันผู้ใดมาอยู่ติดริมโขงคือเล็กนี่ ผู้ใดก็สิหาเป็นเบิดทุกคนเนาะจ้ะ อันนี้แบบปิ้งค่ะ เนื้อเพิ่นสิหอมๆ นุ่มๆค่ะ แบบปิ้งจะกินได้แต่เนื้อมันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ปลากำลังมันเนาะค่ะ ปิ้งกำลังแซ่บเพิ่นว่า แต่ส่วนตัวเล็กมักแบบทอดเนาะค่ะ มันจะกรอบๆ แล้วก็กินได้หมดเนาะค่ะ ตำบักถั่วเผ็ดๆ นัวๆ ค่ะ หัวเพิ่นแบบกรอบๆ ค่ะ มีแคลเซียม อากาศก็ร้อนค่ะพี่น้องค่ะ ตำกะเผ็ดบัดนี้ สิบ่ได้ลงไปอาบน้ำโขงบ่คะบัดนี้ ร้อนแท้ ทั้งร้อนทั้งเผ็ดค่ะ บ้านเล็ก 41 องศาค่ะพี่น้องค่ะ ปิ้งปลาค่ะพี่น้อง กับทอดปลาเนาะค่ะ มีปิ้งกับมีทอดเนาะค่ะ กับตำหมากถั่วเนาะค่ะ เผ็ดๆ นัวๆ ค่ะพี่น้อง ป๊าด แซ่บจังซี่เลยล่ะค่ะ ปลาน้ำโขงเด้อค่ะ มันพร้อม หลายผู้หลายคนก็ถามเล็กว่าเล็กบ่ย้านปลิงบ่เนาะจ้า น้ำโขงค่ะ เป็นน้ำไหลอะค่ะ เพิ่นบ่มีปลิงเด้อค่ะ ปลิงบ่มักอยู่ในน้ำไหลเนาะค่ะ เพิ่นมักอยู่ในน้ำนิ่งจ้าพี่น้องจ้า บ่ต้องห่วงเนาะค่ะ บ่มีปลิงแน่นอนจ้า จ้าสำหรับคลิปนี้ได้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้คือเก่าเด้อจ้าฝากเนื้อได้ก็ฝากเพจน้อยๆเพจนี้เนี่ยเด้อจ้าเล็กซ่าส์พาจ๊วดเนาะจ้าพี่น้องจ้าสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเล็กซี่ได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ สวัสดีค่ะ